ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เค้กไม่อบนะคะมูสเค้กเนาะมูส mango mousse cake นะคะธีมคริสต์มาสของเราค่ะ อร่อยมาก confirm นะคะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคดีๆในการทำเค้กขนมและเบเกอรี่ต่างๆในทุกๆวันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วจ้าเค้กไม่อบนะคะ นี่เป็นเวอร์ชั่นธีมคริสต์มาสนะคะ วันที่แล้วเนาะก็ได้ลงสูตรนะ แจกสูตรฟรีสตรอเบอรี่มูสเค้กนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็น mango นะคะ เป็น mango mousse cake เนาะก็คือสูตรนะคะ มันก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะเพียงแต่ว่าสูตรนี้มันจะรสชาติที่เข้มข้นกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้รับสูตรของสตรอเบอรี่นะคะ ก็เอาอันนี้ไปเลยนะ เอานี้ไปใช้ได้เลยนะคะ เหมือนกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมส่วนของฐานพิมพ์นะคะของพิมพ์เนาะแล้วก็ฐานเค้กนะคะ วันนี้ก็จะใช้พิมพ์เค้กนะคะ ขนาดหนึ่งปอนด์เนาะก็คือยึดลงไปในจานเลยนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้ตัวฐานรองเค้กค่ะ ก็จะเป็นแผ่นรองเค้กเนาะเป็นแผ่นใส่รองเค้กที่มีขนาดสูงแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะก้อยก็จะใช้บิสกิตเนาะที่ผสมกับเนยนะคะ ใครที่จำสูตรไม่ได้เนาะเดี๋ยวก็จะมีแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ วิธีทำของบิสกิตนี้นะคะ ทีนี้เราก็เทลงไปเลยจ้าก็ใช้ช้อนนะคะ เกลี่ยให้หน้ามันเรียบค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะพักไว้นะคะ หรือใครจะพักในตู้เย็นก็ได้นะอ่าพักไว้เลย ทีนี้เราก็จะมาเตรียมนะคะ ในส่วนของตัวมูสกันค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลย ก็จะมีโยเกิร์ตนะคะ มัสคาโปเน่นมข้นหวานนะ เกลือแล้วก็ตัวครีมชีสนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง นม แล้วก็เป็นมะม่วงปั่นนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีมะม่วงนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ แล้วก็เจลาตินนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นตัววิปปิ้งครีมนะคะ เป็นวิปครีมชนิดอะไรก็ได้เนาะ มาเราก็จะมาเริ่มผสมกันเลยนะคะ ก้อยก็จะเทมัสคาโปเน่แล้วก็ครีมชีสนะคะลงไปเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวนมข้นหวานนะ อันนี้เดี๋ยวสูตรนะคะ ก็จะมีเขียนไว้ข้างบนนะ ทุกคนไปตามอ่านดูนะคะ ข้างบนโพสต์นี้เลยนะ แล้วก็จะเติมนะคะ เกลือนิดหน่อยนะ นิดเดียวนะ ทีนี้ค่ะเราก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้เข้ากันนะ ทุกอย่างก็จะเป็นเย็นหมดเลยนะคะ ไม่ต้องอุณหภูมิห้องเนาะ ก็พยายามคนให้มันแตกตัวแบบนี้นะคะ ให้กลายเป็นเนื้อครีมครีมหน่อยนะ ประมาณนี้จ้าจากนั้นค่ะเราก็จะเติมนมลงไปนะคะ เป็นนมสดรสจืดนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ น้ำตาลก็ต้องเป็นไอซิ่งนะคะ ถ้าเกิดเป็นน้ำตาลธรรมดาค่ะ มันจะไม่ละลายเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากันพอมันเป็นเนื้อครีมนิดหน่อยนะ อ่ะ ทีนี้ก็จะเติมโยเกิร์ตลงไปเลยจ้า ถ้าเกิดเราจะทำเป็นสตรอเบอรี่ก็จะเป็นโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่นะคะ นี่ของก้อยเป็น mango เนาะ เป็นมะม่วงนะคะ ก็จะเป็นโยเกิร์ตชนิดนี้ อ่า จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันมันก็จะเข้ากันแบบง่ายๆ ไม่ไม่ไม่ได้ต้องแบบเข้าไมโครเวฟอะไรทั้งสิ้นเนาะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาใส่มะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงที่ก้อยปั่นมาแล้วนะคะ เพิ่มรสชาติที่มันเข้มข้นนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ แต่ว่ารสชาติมันก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเข้มข้นเท่ากับใส่ตัวเนื้อมะม่วงปั่นนั่นเองนะคะ จากนั้นนะเราก็จะเติมวิปครีมนะคะ เป็นวิปปิ้งครีมลงไปเลยนะ ไม่ต้องตีไม่ต้องอะไรค่ะ เติมลงไปแบบนี้เลย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แบบนี้ แล้วก็จะเพิ่มเติมนะคะ กลิ่นของมะม่วงลงไปค่ะ นี่จะเพิ่มความหอมแล้วก็ยืนยันเลยหอมมาก แล้วก็จะเป็นมะนาวนะคะ ใครจะมีเลมอนหรือว่ามะนาวได้หมดนะ บีบลงไปเลยค่ะ อันนี้แอบจะมีเม็ดหล่นลงไปนะคะ อ่าโอเค เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ มะนาวเนี่ยมันจะเพิ่มรสชาติรสเปรี้ยวเนาะแล้วก็จะเป็นนี่เลยค่ะมะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงเราก็จะเป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะก็จะเป็นเจลาตินนะคะ เจลาตินก็คือต้องเป็นแช่น้ำเย็นไว้นะ ถ้าเกิดเป็นชนิดแผ่นนะคะ แช่น้ำเย็นไว้ สิบ นาที แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟนะคะ สิบ วินาทีนะ แล้วก็มาเทค่ะ เทใส่ในนี้ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเทลงไปในพิมพ์เลยนะคะ เนื้อมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นธรรมดาธรรมชาติเนาะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเซตตัวนะคะ มันก็จะกลายเป็นเนื้อมูสที่แบบนุ่มนิ่มมากละลายในปากนะคะ อร่อยมากๆจริงๆ อืมที่เราก็จะเกลี่ยให้หน้าเรียบประมาณนี้นะคะ ก็นำเซตในตู้เย็นค่ะ หนึ่งคืนนะคะ เซตหนึ่งคืนเลย นี่ก็ผ่านไป ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ เราก็จะแกะตัวเทปใสออกนะคะ ตรงนี้เนาะ มันก็จะเซตตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะถอดออกจากพิมพ์เลยจ้า แบบนี้นะคะ ถอดพิมพ์ออกจากเค้กนะ ทีนี้นะคะ ก็จะใช้ริบบิ้นเนาะ มาพันนะคะ ให้มันเข้ากับธีมงานนั่นก็คือสีแดงนั่นเองค่ะ ใครไม่ติดก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสเนาะ อ่า ก้อยก็จะติดแบบนี้นะคะ ใช้เทปใสติดอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้เราก็จะบีบกันเลยจ้า นี่ใช้หัวบีบนะคะ ขนาด สิบหก มิลนะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหัวแฉกนะคะ เดี๋ยววิธีการทำวิปครีมเนี่ย มันจะอยู่อีกวิดีโอถัดไปนะคะ ทุกคนไปตามได้เลยนะ อันนี้เป็นสูตรวิปปิ้งครีมนะคะ ที่อร่อยมากที่สุดเลยนะ เพราะว่าก้อยค่ะ ใส่ทั้งวิป มีวิปครีมนะ แล้วก็จะมีเป็นมัสคาโปนี่ครีมชีสนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวไปดูในวิดีโอต่อไปกันได้เลยนะ
Okay.
ทีนี้ค่ะ เราก็จะบีบตกแต่งนะคะ เวลาบีบนะ ก็คือค่อยๆบีบนะคะ ใจเย็นๆนะ ค่อยๆบีบใจเย็นๆวนไปแบบนี้นะคะ เห็นไหม ถ้าเกิดวิปครีม ถ้า ถ้าเกิดเราตีได้ที่แล้วนะคะ ได้จุดที่มันได้ที่มันก็จะไม่มีฟองอากาศแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอถัดไปแล้วกันนะคะอ่ะก้อยก็จะบีบจนเต็มหน้าเลยแบบนี้จ้า จากนั้นค่ะก็จะใช้เม็ดนะคะแครนเบอรี่แบบเดิมเหมือนเดิมนะคะมาตกแต่งให้มันเป็นหมวกของตัว snowman นะคะแบบนี้นะเพิ่มสีสันนะจากนั้นค่ะก็ก็จะโรยด้วยเกล็ดมะพร้าวนะคะผงมะพร้าวอบแห้งนะแบบนี้ค่ะให้มันเป็นแบบคล้ายๆกับ snow แบบนี้นะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องนะเป็นน้ำตาลไอซิ่งก็ได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเค้กไม่อบนะคะมูสเค้กเนาะมูส mango mousse cake นะคะธีมคริสต์มาสของเราค่ะ อร่อยมาก confirm นะใครจะทำขายทำขายเลยนะคะเชียร์เลยเนาะอร่อยมากนะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่นะในวิดีโอหน้าค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะก็สามารถทำตามกันได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมนะคะมีปัญหาหรือว่าติดตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ถามได้เลยค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนจบนะเดี๋ยวไว้พบกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีจ้า